สวัสดีค่ะ มื้อนี้กลับมาพ้อฟ้าใสในต่างแดนอีกนะจ๊ะ มื้อนี้นกจะมาเว้าเรื่องในเมืองกับในชนบทแตกต่างกันเกี่ยวกับช่วงหน้าหนาวนะคะ โดยเฉพาะเรื่องฟืนนะจ๊ะ นี่ฟืนนะจ๊ะ นกนั่งกับพื้นเนาะก็จ้ะ ฟืนอันนี้ก็จะเป็นเตาเนาะจ๊ะ เตาเพิ่นเอาไว้ถ้าฟิงเวลาช่วงหน้าหนาวเนาะจ๊ะ จะดังไฟในนี้เนาะจ๊ะ หมายถึงว่าทุกบ้านเพิ่นสิมีแบบนี้เนาะจ๊ะ แบบเตา แต่ว่าสิแตกต่างกันไป บ่คือกันเนาะจ๊ะ บ่คือกัน มันก็จะแตกต่างกันไป ก็สิใช้ฟืน ชนบทเพิ่นก็สิ ช่วงหน้าร้อนนี่เพิ่นก็จะตัดฟืนไว้หลายนะคะ เป็นห้องเฮือนพุ้นเด้จ้ะ ทางชนบทกับในเมืองแตกต่างกันนะจ๊ะ ในเมืองนี่ซื้อฟืนนี่บ่ได้ไปหาเนาะจ๊ะ บ่ได้ไปหา บ่ได้ไปนั่น ไปซื้อเอาในห้างสรรพสินค้าเนาะค่ะ มันจะเฮ็ดไว้เป็นถุงเป็นถุงอยู่นะคะ อาจจะแตกต่างกันคือในเมืองซื้อความร้อน เดี๋ยวนกสิพาไปเบิ่งว่าซื้อความร้อนแบบใดนะจ๊ะ บ่ได้ดังไฟ บ้านพ่อใหญ่นี่สิบ่ได้ดังไฟในนี่เนาะจ๊ะ สิซื้อความร้อนช่วงหน้าหนาวเนาะจ๊ะ แต่ว่าชนบทเพิ่นสิบ่มีนะจ๊ะ เพิ่นอยู่นอกเมือง เพิ่นก็สิใช้ฟืนดังไฟในเตาเนาะจ๊ะ เพื่อให้บ้านอบอุ่น จริงๆ แล้วบ้านประเทศสวีเดนหรือบ้านทางยุโรปเพิ่นสร้างมาเพื่อที่สิป้องกันความหนาวอยู่แล้ว มีใยสงเคราะห์ด้านข้าง มันก็จะโอเคอยู่ แต่ว่ามันก็ยังหนาวอยู่เนาะจ๊ะ ถ้าสมมุติในเมืองมันก็จะโอเคแน่ แต่ว่านอกเมืองเพิ่นก็สิใช้ดังไฟเพื่อที่สิให้ความอบอุ่นเนาะจ๊ะ เดี๋ยวนกพาไปเบิ่งว่าการซื้อความร้อนเป็นแบบใด แต่ตอนแรกนกก็บ่เข้าใจ แล้วนกก็บ่รู้ว่าเขาเอิ้นอิหยังนะจ๊ะ มันสิเป็นคือถังน้ำหม้อรถแหม หม้อถังน้ำรถเฮาแหม รถปิกอัพ รถเมล์เฮาน่ะแหม แต่ว่ามันจะเป็นถังใหญ่นะจ๊ะ บ้านพ่อใหญ่จะมีอยู่ประมาณ 7 2 14 7 3 21 มี 21 อันนะจ๊ะ รอบบ้านเลย มีชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 นะจ๊ะ รวมกันเป็น 21 อันนะจ๊ะ เดี๋ยวนกพาไปเบิ่ง นี่เนาะค่ะ มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เป็นหม้อน้ำ เป็นคือหม้อน้ำรถยนต์เฮานะจ๊ะ แต่มันเป็นทำด้วยเหล็ก หรือว่าบ่แม่นเหล็กนะจ๊ะ มันเป็น เขาเอิ้นอีหยังก็สแตนเลสนะจ๊ะท่อน้ำอยู่นี่สิเป็นสแตนเลสเหมือนนะคะบ่แม่นท่อพลาสติกคือบ้านเฮา เดี๋ยว นกกลับไปนั่งคุยกันใหม่เนาะจ้ะเดี๋ยวนกจะเว้ายาวๆกว่านี้กลับมานั่งเว้ากันต่อเนาะค่ะ แล้วเขาก็ ช่วงหน้าร้อนนะจ๊ะช่วงในเมืองเพิ่นก็จะมีโรงงานแต่ละเมืองนะจ๊ะ บ่แม่นโรงงานดอกก็จะเป็นหน่วยงานที่เขา ต้มน้ำร้อนที่สิ ปล่อยลงท่อช่วง เพราะว่าประเทศสวิตจะมีน้ำเย็นกับน้ำร้อนอยู่นำกันไว้ค่ะหมุนไปทางซ้ายหมุนไปทางซ้ายก็คือน้ำร้อนนะจ๊ะทางขวาก็น้ำเย็นสามารถกินน้ำในก๊อกได้โดยบ่ต้องกรองคือบ้านเฮานะจ๊ะบ้านเฮามันต้องกรองนะจ๊ะมันแตกต่างกันอยู่นี่คือสามารถเปิดน้ำในก๊อกกินได้เลยนะจ๊ะแล้วบัดที่นี่มันก็ ท่อน้ำเพิ่นก็จะเป็นสแตนเลสเหมือนนะจ๊ะมันก็เป็นอย่างที่โอเคมากๆเลยแล้วน้ำ บ้านพ่อใหญ่มันจะมีหม้อน้ำนี่อยู่ประมาณ21หม้อนะจ๊ะ ล้อมรอบบ้านเลยชั้นบนก็7 7 2 14 7 3 21ชั้นล่างก็7คือกันแล้วก็ชั้นนี้ก็7นะคะจ้ะ7มัน7หม้อหม้อใหญ่ๆมันสามารถอ้อมบ้านเลยแล้วบัดทีนี้พอช่วงหน้าหนาวนี่มันก็จะร้อนเพิ่นก็จะสร้างความร้อนหมายถึงเพิ่นต้มน้ำร้อนมาแล้วเพิ่นก็ปล่อยน้ำท่อ สแตนเลสนะจ๊ะมา ให้คนในเมืองที่เขาซื้อแต่ว่าต้องซื้อความร้อนเพิ่มเด้อจ้ะมันต้องค่อยสิคือช่วงหน้าเนี่ยช่วงหน้านี้สามารถจับได้โดยที่มันบ่ร้อนนะจ๊ะเพราะว่า เป็นน้ำร้อนธรรมดาแต่ช่วงหน้าร้อนนี่มันจะร้อนมากๆบ่สามารถเข้าใกล้ได้เลยนะจ๊ะมันจะทำความร้อนออกมาปล่อยความร้อนออกมา รอบๆบ้านเฮ็ดให้บ้านอบอุ่นขึ้นนะจ๊ะมันก็แตกต่างกันเป็นอีหยังที่ ความรู้ใหม่ๆที่นกมาเห็นคือกันตอนแรกนกก็ว่าเฮ้ยประเทศเพิ่นคือแตกต่างจากบ้านเฮาหลายๆอย่างสิมันเป็นความรู้ใหม่ๆแล้วนกก็ อยากมาเว้าคนอยู่ใน ทางยุโรปหรือเคยมาทางยุโรปอาจจะรู้แล้วนกจะเว้าแค่สำหรับ ที่เพื่อนๆยังบ่มาเนาะจ๊ะเพื่อที่จะให้เพิ่นรับรู้อีกอย่างหนึ่งว่า มันแตกต่างกันนะจ๊ะทางชนบทกับในเมืองจะแตกต่างกันมากๆเลยชนบทนี่จะเฮ็ดฟืนไว้ห้องใหญ่ๆนะจ๊ะห้องใหญ่ๆมากๆเลยเพิ่นต้องใช้ฟืนต้องดังไฟนะจ๊ะแต่ในเมือง บ่ได้ใช้ฟืนใช้เป็นบางบ้านเท่านั้นนะจ๊ะมันก็จะแตกต่างกันคือจั่งบ้านพ่อใหญ่แต่ก็จะต้องเปลืองเงินซื้อความร้อนเพิ่มขึ้นช่วงหน้าหนาวนะจ๊ะนกบ่มีหยังหลาย นกเอาไว้โอกาสหน้านกสิมาเว้าใหม่เนาะจ้ะความรู้เล็กๆน้อยๆที่นกอยากแบ่งปันที่เฮาบ่เคยเห็นสินะมาเรียนรู้แล้วก็ รู้ไปนำกันหรือว่าเว้าให้สู่พี่สู่น้องสู่เพื่อนฟังเนาะจ้ะเอาไว้โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมฟ้าใสขอบคุณมิตรภาพดีๆที่มีกับฟ้าใสเอาไว้โอกาสหน้าพ้อกันใหม่นะคะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย